ครับก็มาถึงข้อสุดท้ายกฎข้อที่ 7 ยิ่งให้ยิ่งได้รับ จริงหรือไม่นะครับ คนโบราณนะครับ มีประเพณีมีวิธีปฏิบัติที่ เข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เข้าใจข้อที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับนะครับเราจะสังเกตนะครับคนโบราณเนี่ย เวลาทำบุญ เขาจะคัดสิ่งที่ดีที่สุดไปทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็น สมมุติว่าปลูก แตงโม จะคัดเลือกแตงโม ลูกแรกลูกที่ดีที่สุดของผลผลิตในฤดูกาลนั้นไปทำบุญ สวนเราปลูกทุเรียน ก็จะคัดลูกทุเรียนลูกแรกลูกที่ดีที่สุด ไปทำบุญ ได้ปลาได้อาหารอะไรก็แต่นะครับคือคัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดไปทำบุญ นั่นคือการทานการให้เช่นกันนะครับถ้าเรามองกลับมาในเรื่องของการให้คนอื่นหรือการให้ตอบแทนใดๆก็แล้วแต่นะครับให้ของขวัญให้ใจให้ความรักให้ความเอื้อเฟื้ออะไรก็แล้วถ้าเราให้สิ่งที่ดีไปแล้วนะครับสิ่งที่ดีก็จะกลับมาที่เรานะครับอันนี้สำคัญนะครับ เหมือนที่ผมจะบอกว่า เรื่องของการให้ความรัก จะต้องให้อย่างเต็มร้อยนะครับเพราะว่า อย่าหวังว่าจะได้รับรักหรือสิ่งที่ดีจากใครหากคุณไม่ได้ให้รักหรือให้ใจ ไปเต็มร้อย เรื่องของการให้ความรักหรือการให้ใจคนอื่นหรือการให้ใดๆแล้วแต่ที่เรามีอยู่ อย่าหวังว่าจะได้รับความรัก ความปรารถนาดีจากคนที่ไม่ได้รักแม้กระทั่งตัวเอง เรามาเช็คกันนะครับว่าเราเป็นคนรักตัวเองหรือไม่นะครับแล้วถ้าเราเป็นคนรักตัวเอง รู้จักรักตัวเองแล้ว เราก็มี ความพร้อมที่จะให้คนอื่น ครับต่อไปนี้เราก็จะมาเริ่ม เช็คว่าเราเป็นคนรักตัวเอง และมีความรักมากพอที่จะเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้หรือไม่นะครับวิธีเช็คนะครับผมจะแบ่งเป็น2ฝ่ายนะครับ ฝ่ายรักติดบวกก็คือฝ่ายที่มีความรักมากพอที่จะเผื่อแผ่ให้คนอื่นกับฝ่ายรักติดลบก็คือไม่รู้จักดูแลตัวเองพูดง่ายๆนะครับ มาดูนะครับผมจะพูดไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็คืออย่างนี้ฝ่ายรักติดบวกมันจะมีหัวข้อที่ผมย่อไว้ให้ก็คือ ชม ยินดีไม่เรื่องมากไม่เก่าเก็บ ถ้ารักติดลบเป็นไง ก็คือไม่แน่ใจในคำชมเป็นคนขี้บ่นเป็นคนตำหนิเป็นคนที่ยึดถื หรือ ย้อนไปแต่เรื่องอดีตนะครับผมจะพูดเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายขึ้นก็คือ 1 รักติดบวกคือชมยินดี ยกย่องสรรเสริญและก็ให้คำชมกับคนอื่น ในขณะเดียวกันถ้ารักติดลบล่ะ เวลาใครมาชมปุ๊บจะรู้สึกเฮ้ยไม่แน่ใจว่าเขาชมเราจริงหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกว่าใครมาชมเราแล้ว เรารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขามาพูดจริงหรือเปล่า หรือว่า จริงๆก็อาจจะพูดจริงแต่เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองไม่ได้แต่งเนื้อแต่งตัวเท่าไหร่ก็เลยไม่แน่ใจในคำชมเห็นไหมครับ มันจะ เป็นภาพที่ฟ้องออกมาให้เห็นชัดเจนเลยว่าคุณเป็นคนรักและสนใจใส่ใจดูแลตัวเองไหมถ้าคุณสนใจตัวเองดูแลตัวเองปุ๊บใครมาชมปุ๊บเรามั่นใจเลยว่าใช่เพราะฉันตั้งใจมานะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูแลไม่ได้ตั้งใจใครมาชมปุ๊บเราก็ไม่แน่ใจเป็นธรรมดานะครับต่อมาข้อที่2ยินดี คือเราเป็นคน ชื่นชมยินดีกับคนอื่นเสมอเสมอนะครับ ให้ความเมตตาให้ความรักให้ความชื่นชมยินดีกับคนอื่นเสมอในทางกลับกันถ้าคนรักติดลบล่ะ บ่นเป็นคนขี้บ่นอะไรก็บ่นอะไรก็บ่นเพื่อนก็ไม่ดีเพื่อนก็ไม่สนใจลูกน้องก็ อะไรอย่างเงี้ยคือมีแต่เรื่องบ่นอยู่ตลอดนะครับแม้แต่ตัวเองก็ยังบ่นกับตัวเองว่าฉัน ทำไมไม่แข็งแรงฉันอะไรเงี้ยเนี่ยคือความบ่นความขี้บ่นเนี่ยเป็นลักษณะของการรักติดลบนะครับ ต่อมาด้านบวกข้อที่3ก็คือ ไม่เรื่องมาก แต่ถ้า ด้านลบล่ะเป็นคนตำหนิ คำว่าไม่เรื่องมากคืออะไรเหมือนกับเราไปกินข้าวปุ๊บไปกินอาหารปุ๊บเนี่ยที่โรงแรมเขามีอาหารบุฟเฟ่ต์ให้เยอะแยะไปหมด คนที่เขาไม่เรื่องมากเขาก็ดูว่าอะไรเขากินได้อะไรที่เขาชอบเขาก็กินอะไรที่ไม่ชอบเขาก็เฉยๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่คนเราจะมีทั้งชอบและไม่ชอบแต่ถ้าคนที่มีรักติดลบจะเป็นไง หาแต่เรื่องที่จะตำหนิไอ้นี่ก็ สีไม่เคย น่ากินเท่าไหร่ไอ้นี่ก็ ทำชิ้นไม่ค่อยดีไอ้นี่ก็ เค็มไปไอ้นี่ก็อะไรก็ไม่รู้มันเยอะแยะไปหมดไม่น่ากินอันนี้กินแล้วก็ไม่อร่อย คือหาเรื่องตำหนิติเตียนได้ตลอดนี่คือเป็นคนไม่รู้จักรักตัวเองนะครับข้อที่3ไปแล้วนะไปดูข้อ4ข้อที่4ฝั่งบวกก่อนนะฝั่งรักเผื่อแผ่รักที่จะมอบให้คนอื่นได้ก็คือว่า ไม่เก่าเก็บ ก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่ดี อะไรที่เป็นเรื่องเก่าตัดไปไม่เอามาพูดไม่เอามายุ่งเอา เรื่องปัจจุบันฟังเพลงปัจจุบันชื่นชมปัจจุบันนะ ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ฝั่ง ตรงข้ามคนที่รักติดลบก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่า ปัจจุบันไม่มีอะไรดีเลย ในอดีตนะเพลงนั้นก็เพราะในอดีตนะไอ้นี่ก็ดีน้ำสะอาดโน่นนี่คือเอาแต่เรื่องดีๆในอดีตมาพูดปัจจุบันนี้แย่หมดนะซึ่งแสดงว่าไม่ปรับตัวไม่พัฒนานะ เพลงใหม่ๆบอกโอ้ยมันรู้มันร้องอะไรฟังไม่ได้เรื่องฟังไม่เข้าใจ <laughs> แต่ในเห็นไหมครับว่าคือนั่นแหละคือการไม่ปรับตัวการไม่พัฒนานะครับอ้าวสรุปไว้ประมาณนี้นะครับก็คือ คนที่ มีความพร้อมในเรื่องของความรัก รู้จักดูแลตัวเอง รู้จักใส่ใจตัวเองและก็เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นนี่คือเป็นคนที่มีรักติดบวกนะครับก็คือชม ยินดีไม่เรื่องมากไม่เก่าเก็บ แต่คนที่ ไม่รู้จักรักตัวเอง เวลาใครชมก็ไม่แน่ใจ เจออะไรก็บ่นไปเรื่อยเจออะไรก็ตำหนิไปเรื่อยและสุดท้ายก็คือสนใจแต่เรื่องอดีตชื่นชมแต่เรื่องอดีตปัจจุบันมันแย่ถ้าคุณสำรวจตัวเองแล้ว4ด้านบวกกับ4ด้านลบอันไหนมีมากกว่ากันนะครับถ้าคุณมี4ด้านลบมากกว่าพยายามปรับมา4ด้านบวกนะครับแล้วคุณจะเป็นคนที่ มีความรัก รู้จักรักตัวเองแล้วก็จะเผื่อแผ่ไปยังคนอื่นได้นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าทั้งหลายทั้งหมดคงให้ประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับลายมือเราจะเปลี่ยนได้หรือไม่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดนะครับ จากข้อที่1ถึงข้อที่7นี้เป็นเพียงเครื่องมือสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกการเปลี่ยนแปลงใช้เวลา 21-30 วัน ทุกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงให้ถือเป็นหนึ่งเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ที่จะงอกงามขึ้นมา ปลูกทีละต้นปลูกทีละความคิดนะครับปลูกทีละการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้ว นานๆเข้า ต้นไม้เหล่านั้นก็จะงอกงามเป็นสวนที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้พันธุ์ดี ปลูกต้นไม้พันธุ์ดีปลูกต้นไม้แห่งความรัก สร้างพัฒนาให้เจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ล่ะครับแรกๆเราอาจจะเห็นภาพไม่ชัดพอต่อไปเรื่อยๆไปถึงสักครึ่งหนึ่งแล้วเราจะเริ่มเห็นภาพ จะง่ายขึ้นแล้วครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับการเริ่มต้นต่างๆบางทีเราก็ไม่แน่ใจบางทีเราก็สงสัยบางทีเราก็มองไม่เห็นเป้าหมายแต่ถ้าเราได้เริ่มได้ทำ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจิ๊กซอว์ตอนนี้ก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผ่านครึ่งหนึ่งได้แล้วทุกอย่างก็จะเริ่มง่ายขึ้นผ่าน 70% ไปแล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นและก็ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตธุรกิจการงานขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับการดำเนินชีวิต ขอให้ท่านได้ ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงตัวเองในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ